สวัสดีครับ ผม K bank proshop วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์นะครับ Honda Jazz GK นะครับ รุ่น เอส ปี สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นขนาด เก้า นิ้วนะครับ ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ จะเป็นในส่วนของ Apple CarPlay ไร้สายนะครับ ไม่ต้องเสียบสายเลยนะครับ ทัชสกรีนลื่นไหลนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับช่อง ยู เอส บี สาม ช่องนะครับ แล้วก็ถาดใส่ซิมอีกหนึ่งอันนะครับ กล้องมองหลังนะครับ อันนี้เป็นการติดตั้งเข้าไปใหม่นะฮะ เรียกว่า Full Option นะครับ ถอยเลี้ยวนะครับ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ อ่า แล้วก็มีอัปเกรดในส่วนของปุ่ม Multifunction นะครับ ตัวนี้เราใช้เป็นของ เอช อาร์ วี นะครับ สังเกตตรงขอบด้านนอกนะครับ จะเป็นโครเมียมสวยงามนะครับ ติดตั้งเสร็จระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะฮะ แล้วก็ในส่วนของเคเบิลเรียวนะครับ เราได้มีการเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่มีการผ่าหรือดัดแปลงของลูกค้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับ จอนะครับ ภาพคมชัดสวยงามนะครับ ทัชสกรีนลื่นไหลนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูในส่วนนี้ครับ อัตราเฉลี่ยนะครับ การกินน้ำมันของรถนะครับ ก็โชว์ที่จอด้วยนะครับ นี่จะเป็นในส่วนของ YouTube ไร้โฆษณานะครับ นี่นะครับ เรียกว่าลากปุ๊บนะครับ นี่นะครับ มาเลยนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับ ไม่มีโหลดนะฮะ ภายใน สองวินี่มาแล้วนะครับ ทัชสกรีนลื่นไหลนะครับ โอ้โห สุดยอดครับตัวนี้ และที่สำคัญนะครับ คุณภาพเสียงนะฮะ ตัวนี้จะเป็นระบบ ดี เอส พี ในตัวนะครับ จะให้กำลังวัตต์นะครับ ที่ขับออกมาสูงกว่าจอ Android ปกติตามท้องตลาดนะครับ นี่นะครับ งานติดตั้งนะครับ รูปแบบปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดไม่มีการตัดสายนะฮะ สินค้ามีรับประกันให้ลูกค้า หนึ่ง ปีสบายใจได้นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังสนใจหรือว่ามองหาจอ Android ดีๆนะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางร้านเราได้นะครับ หรือไม่ก็เข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ผลงานการติดตั้งนะครับ ได้ที่ Facebook Fanpage เครื่องเสียงรถยนต์ K-Bank Pro Shop หรือไม่ก็รับชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ก็ชื่อช่องก็ K-Bank Pro Shop เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าจะติดตามทางเว็บไซต์นะครับ ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆนะฮะ ก็ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ เค แบงค์โปรช็อป ดอท คอม ส่วนวันนี้นะครับ ตัวผมเองก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ